สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกท่อน้ำไทยครับ TKO เกียรติเพชรนะครับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง 5 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยราชดำเนิน 4 คู่ในรายการครับเดี๋ยวจะมาให้ทัศนวิจารณ์กันอีกเช่นเคยนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คู่แรกเป็นสอนธนงทีเคยุทธนาพบกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาส107 ปอนด์นะครับคู่ที่ 2 เป็นเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย พบกับเจ้าไกรทองพิยุพระใบครับเวทพิกัด 128 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับ ฟ้าบุญมีสอดำเนินครับพบกับเพชรรุ่งพบกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยครับเวทพิกัด 126 ปอนด์ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับมหาสมุทรเอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรีครับพบกับเจ้าปานเพชรสอจอเล็กเมืองนนท์ครับเวทพิกัด 125 ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับเรทราคายังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวถ้าเรทเปิดยังไงผมจะอัปเดตลงให้หน้าเพจ Facebook แล้วกันนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นสอนธนงทีเคยุทธนาพบกับเจ้ายอดเปรมชัยเกียรติประภาสฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนเจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับคู่นี้ต่อยพิกัด107 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้า สอนธนงทีเคยุทธนาหรือว่ารถสวยจ่าเจตนั่นแหละครับมวยโคราชซ้อมอยู่ที่ทีเคยุทธนานะครับ15 ปีครับ160 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดเลยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบเวทน้ำหนักนะครับปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อย แพ้จิรวัตรสราชภูมิที่ช่อง 7 แพ้นอกยก 2 คีเลียนเพชร40,000ที่ช่อง 7 ล่าสุดชนะเพชรเมืองทองสพงอมรที่ช่อง 7 4ครับ12 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกยอดเปรมชัยเกียรติประภาสครับหรือว่าทุ่งประหนังยางทองครับมาเข้าเวรแทนเจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ มวยตรังซ้อมเกียรติประภาสที่จังหวัดตรังครับ17 ปี 168 เป็นมวยเข่าประเภทล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันแข็งแรงมากๆครับ ชนะคะแนนอดัมสอเดชพันธ์ครับที่อ้อมน้อยครับแล้วก็มาชนะเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่อ้อมน้อยล่าสุดชนะยก 2 สิทธิ์ลักษณ์ปอไผ่แดงที่ราชดำเนินครับ26 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงเนี่ย107 เท่าพิกัดครับก็เป็นน้ำหนักที่ปล่อยๆขึ้นมาเลยส่วนคู่ชกครับยอดเปรมชัยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมา109นะครับลดไป2ปอนด์นะแต่ก็ลดได้นะครับ คู่นี้ถ้าพูดถึงฟอร์มหลังถือว่าเจ้ายอดเปรมชัยเนี่ยดีกว่านะนอกอาจจะอึดอัดหน่อยครับแต่พอเดินจับปั้มตีวงในเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหนียวแข็งแรงมากสดมากครับชั่วโมงนี้สภาพร่างกายดีครับ อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีแรงหรือเปล่าถ้ามีแรงวันนี้ไปปลายเนี่ยยังไงก็ดีกว่ายอดเจ้าสอนธนง3 ยกจัดจ้านครับ 4-5 ในตัวใครตัวมันนะส่วนมากพลิกแพ้ราคาแพงตลอด30 20 31ก็พลิกแพ้มาแล้วตัวเนี้ยก็เป็นมวยที่ฝีมือจัดเพราะว่าเป็นมวยที่ปลายก็ยังไม่เท่าไหร่ ส่วนเจ้าเปรมชัยเป็นมวยที่วงในเหนียวปลายแข็งแรงอยู่ที่ว่าวันนี้3 ยกโดนซ้ายแล้วจะยุบหรือเปล่าถ้าไม่ยุบเนี่ยวงในยังไงก็ดีกว่าออกไปที่ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสครับจะชนะสอนธนงทีเคยุทธนา คู่ที่2ครับเด็กดอยเทียนมวยไทยพบกับไกรทองพิวผ้าใบครับคู่นี้เวทพิกัด126 ปอนด์ขอไปครับ128ฝ่ายแดงมาเข้าเวรแทนเจ้าเสมอสิงห์นะครับ เด็กดอยเทียนมวยไทยครับหรือว่าสิทธิ์เจดาครับมวยพม่านะซ้อมอยู่เทียนมวยไทย27 ปี165เป็นมวยซ้ายเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภท3 ยกหนักแรงทุกลูก นอกล้วนๆครับวงในก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นมวยที่มีลูกหนักลูกแรงอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าโดนหงายท้องได้เลยนะหนักจริงครับตัวนี้ ชนะยก3นี่ชาวเอราวัณที่อ้อมน้อยชนะยก2เพชรลุ่งแสงวีวินยิมที่ช่อง7แพ้เจ้าลุ่งเพชรเพชรเจริญครับที่สระแก้วนะครับ22 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกไกรทองปิวผ้าใบครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับมวยจากสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์วันนี้ก็ถ้าพูดถึงว่าขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นชั้นก็ถือว่าได้นะเพราะว่าการผ่านมวยดูเป็นรองกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าไกรทองช่วงนี้เขาก็สด ไกรทองใน19 ปีนะครับ170 เซนติเมตรเป็นมวยครบเครื่องมีทีเด็ดที่ศอกอันตรายมากๆแพ้เพชรยุทธสธนโชติที่ช่อง7ไฟนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่แฟนมวยให้ความยอมรับในหัวจิตหัวใจเลยนะวันนั้นโดนเยอะแต่ว่าอยู่ได้ยัน5 ยกเลยเหลือเชื่อเหมือนกัน ชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์ที่ช่อง7ชนะขจรไกรเพชรเกียรติเพชรที่ช่อง7 29 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงครับ 128.6 ลด 0.6 ฝ่ายน้ำเงิน 127.7 ขาด 0.3 น้ำหนักเวทนี้เนี่ยถือว่า เสียเปรียบเจ้าเด็กดอยนิดนึงนะเด็กดอยเนี่ยแบบปล่อยใหญ่กว่าประมาณโล2โลแหละแต่ก็ต่อยเวทน้ำหนักไม่ห่างกันนะ120 121ด้วยกันทั้งคู่อ่ะ วันนี้เนี่ย ตีนนอกเนี่ยผมมองว่าเด็กดอยเนี่ยลุ้นได้นะคือไกรทองเนี่ยถ้าเป็นมวยเข่ามวยเดินทะลุดุดันเนี่ยวันนี้จะได้เปรียบอยู่แต่ว่าไกรทองเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือจังหวะตีนนอกไงเป็นมวยที่หมัดศอกอันตรายแต่ถ้าจะมายืนแลกกับเจ้าเด็กดอยวันนี้ผมมองว่าเด็กดอยค่อนข้างหนักกว่าคือหนักกว่าเห็นนะ คู่นี้ยังชอบที่เด็กดอยเทียนมวยไทยนะมาแทนจริงครับแต่ว่ามวยทรงนี้มวยประเภทเปิดเกมเปิดหน้าแลกกันทั้งคู่อ่ะผมมองว่าโดนต่อโดนเด็กดอยเนี่ยดีกว่าออกไปที่เด็กดอยครับซื้อหมัดครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นก่อนได้จะชนะไกรทองผิวผ้าใบครับ คู่ที่3ครับรองคู่เอกครับฟ้าบุญมีสอดำเนินพบกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยครับคู่นี้เวทพิกัด126ปอนด์ฝ่ายแดงมาแทนจอมโหด JP Power นะครับ ฟ้าบุญมีสอดำเนินหรือว่าเบิร์ตลังสิตทอแสงเทียนน้อยตัวเดียวกันนั่นนะครับขุนเข่าตราพญามวยสระแก้วซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์ครับ25 ปี160เซนติเมตรเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดครับวงนอกวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง แพ้ซุปเปอร์ท็อปนครโชคชัยที่สุพรรณวันนั้นพลิกนะครับแล้วก็มา ต่อยที่ปทุมนะครับมาชนะน็อกยก2ลาวี ลูกสวนที่จังหวัดปทุมครับล่าสุดชนะน็อกยก2กลยุทธ์สวนน้ำทานคีรีที่อ้อมน้อยหรือว่าเจ้า ลาวีที่ต่อยไปเมื่อวาน11 มกราคมที่ผ่านมาครับ คู่ชกรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยปออำพลนครอุบลสอก้องเกียรติตัวเดียวกันนะครับ มวยตัวนี้ก็จากอุบลนะครับซ้อมเทียนมวยไทย19 ปีครับ165เป็นมวยขวามวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวหนึบแข็งโป๊กครับ ชนะท็อปกันลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ช่อง7ชนะตะวันฉาย VK เขาใหญ่ที่ช่อง7สี แล้วก็แพ้จอมโหดวรชาที่ราชดำเนิน19 มกราคมที่ผ่านมาคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยฟ้าบุญมีค่อนข้างที่จะดีกว่าอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวแหละเพราะว่ามาแทนนะครับ น้ำหนัก เมื่อเช้าเนี่ย126นะครับ126เนี่ยฝ่ายแดงครับ มา 125.6 ส่วนคู่ชกมา 127.9 นะครับเกินไป1กับอีก 0.9 ปอนด์ ก็ลดได้นะครับปกติก็ ต่อยอยู่ในเวทที่ประมาณ123 124นี่แหละเจ้ารุ่งเรืองเล็ก ส่วนเจ้าฟ้าบุญมีล่าสุดต่อย121ก่อนหน้าก็ตอนกลับมาใหม่ๆเลยเนี่ยต่อยแค่115 116เองนะช่วงนี้ก็เริ่มร่างกายก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วต่อย121 122ส่วนรุ่งเรืองเล็ก ต่อย123นะครับต่อยที่ช่อง7สีต่อยกับจอมโหดวันนั้นน่าจะ มาแทนนะปล่อยมาต่อยประมาณเกือบ130น้ำหนักปล่อยๆ60กิโลทั้งคู่พอๆกันเลยคู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเนี่ยเชิงชก IQ สมองมวยเนี่ยพอๆกัน ความไวฝีมือเนี่ยผมมองว่ารุ่งเรืองเล็กอาจจะดูเหลื่อมๆนะตีนนอกนะแต่ว่าลูกหนักลูกแรงประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแลกกันทีต่อทีคู่นี้มันกินกันไม่ลงหรอกแต่ว่าวงในเนี่ยฟ้าบุญมีเขาจะมีเหลี่ยมเก๋านิดนึง สภาพร่างกายฟ้าบุญมีมาเข้าเวรแทนนะครับ มาเข้าเวรแทนเจ้าจอมโหด คู่นี้เนี่ยผมชอบไปที่เจ้ารุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยนะ ฟ้าบุญมีเนี่ยมาเข้าเวรแทนครับต้นๆเนี่ยหนักแรงพอกันแหละแต่ถ้ากดไม่ลงเนี่ยผมมองว่าฟ้าบุญมีไม่น่าจะเร่งขึ้นนะวันนี้ผมมองว่าร่างกายการเตรียมตัวการฟิตซ้อมถือว่าเป็นรองเจ้ารุ่งเรืองเล็กนะฟ้าบุญมีรู้ตัวเมื่อวานนะครับยังไม่มีรายการที่ไหนเลยเพราะว่า ทีมงานก็โทรแจ้งไปเมื่อวานนี้เองก็มาถึงก็มาสอบน้ำหนักมาชั่ง การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเนี่ยก็ต้องดูก็ต้องลุ้นกันว่าซ้อมรอรายการอยู่หรือเปล่าแต่ตามข้อมูลเนี่ยยังไม่มีรายการต่อยที่ไหนนะครับผมมองว่าสภาพร่างกายเป็นรองเจ้ารุ่งเรืองเล็กนอกผมก็มองว่าไม่เป็นรองหรอกหนักแรงพอๆกันเพราะว่าเป็นมวยทรงบู๊เตะต่อยรุนแรงทั้งคู่นะครับรุ่งเรืองเล็กช่วงนี้ก็ฟอร์มสดเพิ่งมาสะดุดแพ้เจ้าจอมโหดแค่ไฟเดียว ชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนะครับวันนี้มวยตัวยืนในรายการครับสภาพร่างกายการเตรียมตัวการฟิตซ้อมดีกว่า คู่ที่4คู่เอกประจำรายการ มหาสมุทรเอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรีครับพบกับเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับคู่นี้เวทพิกัด125ฝ่ายแดงก็คือมหาสมุทรเอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรีครับมวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่แปะมินบุรี23ปี175สูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่าเดินขวางเดินค้ำเดินเสียบกระดูกการผ่านมวยดีแต่ว่าเป็นประเภทที่ สู้จริงร้ายอ่ะ คือจะว่ายังไงอ่ะเป็นมวยที่ต่อยแล้วอึดอัดเล่นแล้วอึดอัดแทนอ่ะ คือถ้าเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธกล้าเดินกล้าออกกล้าแลกถ้าขยันหน่อยผมบอกเลยว่าหาตัวจับยากมหาสมุทรเพราะเป็นมวยที่อาวุธดีมากโดยเฉพาะวงในเดินขวางในแทงเข้าหน้าเลยแต่ว่าออก เป็นมวยเข่าที่ชอบออกมาเล่นฝีมือแล้วฝีมือตัวเองไม่ค่อยเก่งอ่ะส่วนมากจะออกมาถอยรับตีนรับแข้งเขาจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็พลิกแพ้ได้ท้ายตลอด แพ้เพชรกล้าอินฟ้าสตาร์ที่ราชดำเนินแพ้น็อกยก3อัตชัยกีฬาสปอร์ตที่ราชดำเนินแพ้ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่อ้อมน้อย14ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์หรือว่าเหลี่ยมธนวัฒน์มวยกระบี่ซ้อมสจเล็กเมืองนนท์25ปี180สูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่า มวยบูยัน5ยกเลยตัวเนี้ย ชนะแหลมสิงห์สเดชพันธ์ที่อ้อมน้อยชนะเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ที่ช่อง7แพ้ปีใหม่เอราวัณที่ราชดำเนิน12มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ125ฝ่ายแดงมา 124.8 ขาด 0.2 น้ำเงินเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเกินอยู่2ปอนด์3ลดไปลดมาเหลืออยู่ 0.8 แต่ก็ลดได้สบายๆคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าเข่าชนเข่าก็ได้ครับแต่ว่าปานเพชรเนี่ยเขาจะมี นอกมีในมีทรงบู๊ทรงไฟเตอร์ส่วนมหาสมุทรเนี่ยจะว่ามวยฝีมือก็ไม่เชิงหรอกตัวเองก็ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ว่าชอบไปเล่นฝีมือ ถ้าเดินต่อเดินทีต่อทีอาวุธมวยเนี่ยผมมองว่ามหาสมุทรไม่เป็นรองแต่ว่าพอเราเล่นมหาสมุทรแล้วเนี่ยเขาจะเดินหรือเปล่าเท่านั้นเองคือถ้าไม่เดินเนี่ยอึดอัดแทนนะ ลุ้นเหนื่อยอ่ะ ถ้าเล่นปานเพชรวันนี้ ถามว่าเดินไหมเดินแน่นอนเพราะว่ามวยตัวนี้เป็นมวยบู๊เดินทุกไฟเดินยัน5ยก มหาสมุทรวันนี้อาจจะเดินจริงต้นๆแต่ว่า 4-5 เนี่ยชอบออกไปต่อยรอแพ้ วันนี้ผมชอบที่เจ้าปานเพชรนะลดเยอะหน่อยตอนเย็นน่าจะฟื้นครับชอบลูกขยันลูกเดินลูกบู๊อย่างเดียวอาวุธมวยทรงมวยไม่ห่างกันหรอกคู่นี้ ออกไปที่ปานเพชรครับขยันกว่าจะชนะมหาสมุทรเอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรีครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมารักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการครับ3ดาววันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ เพชรสจเล็กเมืองนนท์จะชนะมหาสมุทรเอสพีกันศาสตร์แปะมินบุรี อาวุธมวยทรงมวยไม่ห่าง ดูมหาสมุทรจะดูดีกว่าเหลื่อมๆซะด้วยซ้ำแต่ว่าเราเห็นกันหลายไฟต์แล้วอะมหาสมุทรเป็นมวยที่ต่อยอึดอัด คือไม่ค่อยชอบเดินอะเป็นมวยที่เดินแล้วต่อยดีต่อยเก่งนะ แต่ว่าชอบออกมาเล่นฝีมือแล้วตัวเองฝีมือไม่ถนัด พอออกมาเล่นฝีมือแล้วก็โดนแข้งโดนอาวุธเขา บางทีก็ต่อยรอแพ้ 4-5 เนี่ยโอ้โหประหยัดอาวุธเยอะด้วย ส่วนเจ้าปานเพชรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวขยันกว่า วันนี้เป็นมวยชอบ 3 ดาวนะครับ 5 ดาววันนี้เปิดหัวทำทุนไปที่ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสมาแทนจริงครับ แต่ว่าดีกว่าครับ สอนธนง 3 ยกจัดจ้านจริง 4-5 ในตัวใครตัวมันตลอดช่วงนี้ก็พระเอก 3 ยกครับ 4-5 หมดแรงตลอด ก็ออกไปที่ยอดเปรมชัยนะครับ วันนี้ดูดีกว่า มาแทนจริงครับลดเยอะลด 2 ปอนด์มวยต่อยเย็นวันนี้น่าจะฟื้น จะชนะสอนธนงทีเคยุทธนาเป็นมวยชอบ 5 ดาว สรุปมวยชอบทั้ง 4 คู่ครับคู่แรกชอบที่ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสคู่ 2 ชอบที่เด็กดอยเทียนมวยไทยครับโดนต่อโดนหนักกว่าครับมาแทนจริงรู้ตัวเมื่อวานแต่ว่า คือมวยคู่นี้มันเป็นมวยที่แลกกันทั้งคู่อ่ะแต่ชอบลูกหนักลูกแรงของเด็กดอย คู่ที่ 3 ชอบที่รุ่งเรืองเล็กรุ่งนิ่มเตียนมวยไทยครับการทำตัวการฟิตซ้อมดีกว่า คู่ที่ 4 คู่เอกชอบที่เจ้าปานเพชรสอจอเล็กเมืองนนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ